ครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการ ลงแร่ธาตุเคพัทนะครับ ครับตัวเคพัทนี่จะเป็นกลุ่มโพแทสเซียมครับ สูตรเข้มข้นพร้อมใช้ ครับช่วยปรับสมดุลของน้ำและเกลือแร่ครับในร่างกายของกุ้งครับ รวมถึงปลาด้วยนะครับ นี่ครับจะเป็นผงสีฟ้านี่นะครับ อีกทั้งยังช่วยคุมสีน้ำให้นิ่งขึ้นด้วยนะครับ ส่วนคุณสมบัตินะครับช่วยแก้ปัญหาเรื่องกุ้งนิ่มครับตัวหลวม รวมทั้งกุ้งกรอบแกบตัวขาวขุ่นหรือว่าการเป็นตะคริวครับ ที่เราพบกันบ่อยนะครับ ส่วนอัตราการใช้ไม่มากเลยครับ เตรียมบ่ออยู่ที่ 1-2 กิโลกรัมต่อไร่เท่านั้นเองครับ ถ้าหากเกิดปัญหา มีความเป็นพิษของไนไตรครับตัวนี้ก็ช่วยลดได้ครับโดยใช้อยู่ที่ 2 กิโลกรัมต่อไร่ครับ ถ้าหากในสภาพเลี้ยงปกติครับใช้อยู่ที่ 1 กิโลกรัมต่อไร่เท่านั้นเองครับ นี่ครับ การใช้ก็ง่ายครับเทพัดลงที่เรือครับ แล้วก็ผสมน้ำเล็กน้อยให้มันฟุ้งครับจากนั้นก็สาด ให้ทั่วบ่อครับโดยพายเรือสาด ขอบๆก่อนครับแล้วก็ไล่มาจนถึงตรงกลางครับ นี่ครับ